สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุกก็จะมาสอน วิธีการคัดลอกงานชิ้นเดิมนะคะ
โดยที่เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเขียนใหม่นะคะ เขียนใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> เพราะว่าไอ้ที่เราเขียนมันมีอันเดียวในโลกนะคะ เนี่ยอย่างเช่น อย่างเช่นอ่าวงสีขาวตัวนี้เขาคือนูคัดลอกวางนะคะ ไม่ได้วาดใหม่นะคะ เดี๋ยวนุจะมาทำให้ตัวทำให้ดูตัวอย่างคือตัวนี้นะคะ อันดับแรกเราก็เลือกไปที่ layer ที่เราทำเส้นแรกไว้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะ สังเกตว่ามันมีสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะนี่นะคะ สี่เหลี่ยมเป็นเส้นปะนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นคำว่ามันจะมีคำว่าคัดลอกอยู่นะคะ เราก็กดคำว่าคัดลอกนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตรงสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็วางนะคะ หลังจากนั้นทำยังไง เราก็ดึงค่ะ อ่า เราก็มาคลิกที่เส้นที่เราคัดลอกนะคะ เราก็ดึงค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ สามารถแบบทำเป็นสองเส้นได้แล้วหรือว่าจะทำเป็นสามเส้นสี่เส้นได้หมดเลยนะคะ
ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย